โอเค อ่า เปิดตัวเลย สวัสดีครับ นี่ก็จากร้านพยาวมิวสิกฮะ นี่เป็นรุ่นล่าสุดนะครับ อ่า ชื่อว่าสามหนุ่มสามมุมก็คือ <laughs> คือว่าจะเป็นคอที่หนุ่ม
เป็นนะฮะจะมีรูปนกเนาะ
นะฮะ เป็นสไตล์หัว ของ พี เอส นะฮะเขาเรียกว่า พี เอส อันนี้ก็เป็น body Tele นะฮะ แล้วก็พวก pickguard หรือว่า track เนี้ยเป็น humbucking จริงๆก็มีหลายทรงแต่เราจะเป็น pickguard ที่อ่าเป็นสี เหมือน Les Paul นะครับผม นะครับใช้ชีวิตสามทางนะฮะเนาะอันนี้ก็จะเป็นหย่องแบบอ่าแนว Tele แบบประมาณหรือหลายๆแบบที่ใส่ข้างล่างไปนะฮะใส่ขึ้นมาอัตราการเพี้ยนจะน้อยมากนะฮะคือความหมายว่าตั้งก็ง่ายด้วยนะฮะเนาะครับไม่มีคันโยกแต่ไม่เป็นไรเราเล่นแบบสไตล์ไม่โยกแล้วใช้ดันสายได้เลยนะโอเคนะครับเดี๋ยวลองฟัง sound ดูนะครับผมเสียงอะไรเราใช้เอฟเฟกต์ก้อนเล็กนะครับตัวนี้ เสียงดีนะครับผมออกงานได้เลยครับ action ต่ำมาก action จะไม่สูงเลยนะฮะครับ เสียงคมใสมาก แต่ก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะแต่ดีแต่ราคาไม่แพงด้วย อ่านี่ก็แท็กลองแท็กนะนี่แท็กบนเนาะนี่แท็กบน จะออกเสียงทุ่มหน่อยนะฮะนุ่มอันนี้แท็กสองอ่าผสมกันนะครับผม แท็กล่างสุดนี่ก็คือจะแรงหน่อยจะใสนะฮะดังมา นี่คือซาวนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับผม โอ้โห นี่แบบสายต่ำเล่นมากที่ง่าย อ่าเราเสียงแตกบ้างฮะลอง อ่า เท่น้ำหนักเบานะฮะ เนี่ย โอเคนะครับก็ฝากนะฮะก็เป็นกีตาร์แบรนด์ TEE รุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของทางร้านเลยนะครับเป็นรุ่นอ่าเรียกว่ารุ่นจำหน่าย number one นะคือเป็นรุ่นพิเศษครับก็ราคาประหยัดด้วยนะฮะเพียง ห้าพันเก้าร้อย พร้อมของแถมพร้อมส่งฟรีนะครับเราจะส่งทีนะฮะรับประกันว่าคุณภาพดีอ่าสินค้าถึงมือลูกค้าโดยปลอดภัยครับเอาไปเล่นได้นะครับในเบาด้วยครับน้ำหนัก <laughs> เบามากนะครับคือถือว่าโอเคนะครับนะครับไงก็สนใจทักมาที่ร้านพะเยามิวสิกนะครับสวัสดีครับพบกับสินค้าใหม่จาก กีตาร์แบรนด์ TEE จากร้านพะเยามิวสิกฮะสินค้าคนไทยผลิตเองนะครับ